สบายดีป้าลุงทุกเจ้ากันลูกทุกเจ้ากันสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเอจีทุกทุกทานเนาะยินดีต้อนรับขอชูซองป้าจอยเด้อแล้วบ่าวเพิ่์ลมาหลินน้ำพี่น้องเลยเนาะบาีเด้อป้าลุงมาหลินน้ำบัดชนะชิ้นหอยได้หลานไปนะใช่นึ่งอยากเข่าได้เลยเลย เอามาให้เพิ่นจับยืนพี่น้องเลยเนาะให้เพิ่นโหอยักเข่าเลยเฮ้ยเหยียบลูกโจมร้านเข่าในเฮ้ยอยักเข่าในเลยเฮ้ยเข่าไปเบิ่งย่างเลยเบิ้งเลยเข่าเลยไหน่ะคือบิย่างย่างอะไรบ้างเบิ้งเนี่ยลูกย่างอะไรบ้างเบิ้งเนี่ยเฮ้ยดูดิมา Nhang chắc đây chắc ừ. Chát. nhang Chát. À, Chát. Chát. nhìn Chát. Chát. thế nhang à, Chát. Nhang, nhang nhang bao nhang Chát. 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 Nhang ngan ngan hà là vang mừng ngan chạ kia chạ gương ngan hả la hà là gương mbolo mn ngan ngan kia lưng đó kia kia nó kia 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 chạ đúng kia chạ chạ nó đi kia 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 nó đang kia kia nhang đi Nhan chá Chá nhang nhanh nhang nào đi Nhan mà đi Nhan chá Ê ê ê Chá phổ hồi đó Ấu Cứ nhò khen nữa nè Chá <laughs> <laughs> chá khen cái khôn đó Nè ừ. nói tôi chỉ cao nhang nè Cứ cái lương thế nè vợ Ơ Mình nhắn ừ. tít nè จับหนึ่งจับหนึ่งอันยังจ้ะจับสองข้างลูกจับข้างนี้น้ำเออมีเออให้เราเบามึงมีลูกมีมีไปเสือตรงนี้เนาะเดียวกันเลยนะไปไปจ้ะแล้วเบาลูกจ้ะ ยังมีผ่นานบันไดบ่ยังเหยียบถึงอามึเออเออ้ยทงยางไงย่างมานี่างยางจ้ายางจ้ะเออยางจ้เงะเด้วลูกเด้อ <camar ader> เปยเปเพิ่นพี่น้องนเนาะแต่ยังน่อยไปนอนเลยนอนไ,ไปนอนบอ่ินะนะไ,ไปนอนบอ่ Anh à món non lugana, món melana non elod lugana. A món miễn hiến yang yang tang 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 ไี il, uh, uh. ่ช่างาค่ะกระดึกเตะนะเจ้าขาสูบเออเออปุ่งนะปุ่งนะมัวเมนมีดุมีเออมีดุ

่าอย่าเย็กยาเย็าเต็มีนเด้อเข้าไกู่เด้ยังบ่ฮู้วิธีก้าวแล้วยังยัการตกตแขงถึงยังบ่ฮู้ตกกระสูสูมาแล้วต้อง้เพิ่นหัดยางเรื่อยๆก่อนให้ทวมือแข่เพิ่นถึงเนาะสงฆจัก

จยังจบอกจจ้จ้าพูดมหันไปหาปรลุถูกาจ้ชแล้วว่าวะโอเคจ้าจำไม่ว่าโอเคจ้าแล้วก็จ้าฉันน่จะชิลปจับอยู่ดี เนียวเลยกับดีจับมือกันดูสื่อให้ตอนนั้นบบนอนนอนดิเล็กน่อยคาแรอาแรคอบุงมบุเออเก่านชั้นเล่มเด็กถึง Nhanh chá là độ... Thầy này Ừ, Chắc chóng thẳng luôn

ให้ปลาดูงบ่อนะให้ให้ปลาดุาดูมแพงไปาูโมงิให้ยใส่ปลาสุดะปลาแม่้หจิจ้ายจ้างานรอจายอฮ จ้าเาหหจ้าอทายดูายอลาวันนี้มบ่อยไปเท่อก็เอาเอาซีนแห่งเลไปทอมาช่วยอ้านเยมาได้จ้า

แห้เป็น <SM. S 3> <Christina. S 2> ี่เรื่อยๆให้บอแบบว่าก่ออนนอนเลยตอขึ้นานี่้นยตอนนั่นตอนตอนนั้นเตียงย่างนะย่างลบไปลบมาแต่ว่ากันแบบย่านโต๊ะคือแบบเหมืนง่อยเลยมอก็คือแบบนี้แหละเหมือนดีง่อยบก็ได้นั่นเป็นหวก่งลาหมวกนังลา

ตึงบ่ตึงบ่ยังออกก็ออกบ่สิจะพันไหนยงานก็พันออกก็ออกไว้นี่ๆๆไหนแล้วว่าเออกเดี๋ยวเพิ่งปีนเนอะตึงเดี๋ยวจะกินไหมอ่ะฉันเนาะใชไปแซบอันนี้อื้มกินน้อเปรี้ยวเลยเฮ้ยบานให้เราว่าลูกให้เราวว่ากินนี่ Hãy quên đi kẹt hết đâu. y học bài hay bài bài? Eh, bắt chị bay. Eh, bà nọ bay được bao Bà nọ bay hay nọ bay. Bà nọ bay. Bà nọ bay. Bà bay. Bà nọ bay. bay. Bà nọ bay. bay. Bà nọ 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 กิ๋ยไง่นี้ไมเห็าปไงหล่บักฮึี่บักใส่ให่จัตัวตัวตัวดูดลองอะไรก็ได้ดานบีไว้ ซีมังนิดน,นึงต้องได้ซีมนิดนึ่งด,ด้วยกินเชียว่าไนบเพิ่นไดเพิ่นได้ล่องนะเพื่นกะบบเอาแล้วกจำเพื่นบบมาอาไรเว้เอาจิดกัดมันเขียวถนนจิ๊กอดไรเออเป็นอะไรเป็นอะไรแช่ป่ยานนิด เหยี้ยงบาดนี่อย่าข้าวเว้าบาดนี่สิข้าวไปว้าบานี่หึใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยยังจ๊ะอีกบ่ลูกเอาไปหาละว้าไปขนมมาไวลูกไปหาละวาเด้อมหละวากินกร้านอยู่ืนมีตู้ยันปลาลอจักื้ เน็ตผลเบิดเด้เต wow, ิมให้แล um. ้วสิบาทเติมสิบบาทเงียบไรแต่บออื่นมือละในสองมือละ่าเบออื่นนี่ยเป็ตู้บอลล้อเลศวรอเน็ตเบิดว่ะบอกอยู่กันบบบเป็นชักนี่ะทุกทสานเพ่นได้นโอเคสาม่จอยชีจบคลิปเพียงสำนีก่อนเดี๋ยวหายระบากเขาก่อน น้องพัดเข้ามาเลยพี่น้องไงเนาะสวัสดีครับโอเคเนาะขอบุญกับคุณอะไรเด้อปาลุงเอ้ยที่เข้ามาหลับสมเด้อวาชนะวาชนะจ้าทูทูหันหลังพี่น้องไงเนาะโอเคบาดเดลกล่าวเข้ามาสบายดีทูทุกอยางทูจ้าไปแล้วพี่น้องไงเนาะกล่าวเข้ามาสบายดี